สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง YouTube ช่องช้างเผือก Official นะครับ วันนี้นะครับ นำพระพุทธคุณสูงนะครับ เป็นพระ ที่เกี่ยวกับโชคลาภนะครับ และมีการ คุ้มภัยนะครับ ป้องกันภัยนะครับ จากสิ่งอันตรายนะครับ พุทธคุณสูงนะครับ จากอันนี้พระจากจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับภาคอีสานนะครับ อำเภอโพนทองนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นกริชนะครับ หัวพญานาคนะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ทองเหลืองนะครับ หลวงพ่อเณรนะครับ สำนักสงฆ์นะครับบ้านเกษตรทุ่งเศรษฐีนะครับ ผมก็งงๆกับ นะครับ ว่ามันอยู่ที่ไหนกันแน่นะครับ ก็เผยมาแล้วนะครับ อยู่ที่สำนักสงฆ์นะครับบ้านเกษตรทุ่งเศรษฐีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหลวงพ่อเณรนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ และช่อง TikTok นะครับ ช้างเผือกนะครับ มาดูเนื้อนะครับ พระหล่อโบราณนะครับ หล่อบนหัวนะครับ เป็นแกะบล็อกสดนะครับ ครับสมนะครับ ความคมชัดของครับ การแกะบล็อกสดนะครับ หล่อนะครับ พระหล่อนะครับ มีชื่อหลวงพ่อนะครับ พ่อเณรนะครับ โลหะผสมนะครับ ถ้าพูดถึงนะครับ น่าจะถึงยุคนะครับ เนื้อนะครับ คาดว่าน่าจะต้นปี 2500 นะครับ เป็นกิจเก็บไว้นะครับ ป้องกันตัวคนใส่นะครับ เขาเรียกว่ามีโชคลาภด้วยนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ป้องกันภัยอันตรายนะครับ แล้วก็มีเมตตามหานิยมด้วยครับ กิจ อันนี้นะครับ หัวพญานาคนะครับ เทนะครับ โอ้ทีละองค์นะครับกริชครับ นี่รอยเจียตะไบด้านบนนะครับ ครับ ตะไบด้านบนนะครับ ทำให้มันเข้าทรงนะครับ ครับ เห็นนะครับ เพราะว่ามันคลาสสิกดีนะครับ มันคลาสสิกดีนะครับ หายากนะครับ ตอนนี้เงียบๆนะครับกระแสนะครับพระเก่านะครับ ส่วนมากจะเป็นกระแสพระใหม่นะครับ พระศิลานะครับ ได้ข่าวออกทีวีนะครับปรากฏว่า คนจองพระนะครับแน่นวัดนะครับ เมื่อ 2-3 วันนี้เองนะครับ ไม่แพ้กับหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดเขาพนมโลกนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ กระแสมาแรงนะครับตอนนี้ราคาพุ่งนะครับพ่อเดิมครับ อยู่ราวๆ เกือบ 20,000 นะครับราคาครับ แล้วก็ทางคลายนี่ก็ประมาณ หลักหมื่นนะครับเหมือนกันนะครับ เป็นพระตามกระแสนะครับ แล้วแต่คนเลือกนะครับ ของปลอมออกมาเยอะนะครับตอนนี้นะครับ ต้องเลือกดูให้ดีนะครับตอนนี้นะครับ พระเกษตรนะครับของปลอมมาเยอะนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับช่องช้างเผือก Official นะครับ ก็ต้องติดตามช้างเผือกนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อนำคลิปดีๆมาลงนะครับ คราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับ ตรงนี้เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ตามกระแสนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมครับเดือนสิงหาครับมีนัดที่จังหวัดสิงห์บุรีครับ จัดโดยสมาคมพระเครื่องเมืองไทยนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ กดติดตามกด แชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งนะครับ สวัสดีครับ